และนี่ก็คือ Kyoto marathon สองพันยี่สิบสี่ ครับคน
八点五十五分开始轮赛，九点整开始马拉松以及双人结束。选手内不能在规定时间内进入队列的选手，起跑位置为队伍的末尾，请不要进入 K B C 体育场的。
気温です。湿度はこれは大会記録が出るかもしれない。これね、減りましたけれども、その分さんじかん。
さあ、それでは、えー、朝原さん、お願いします。
はい、おはようございます。
เมื่อกี้เพสห้าหนึ่งเจ็ดนะ โอเค เริ่มทำความเร็วได้ละทำ สามสิบสองนาทีกว่าๆ การข้ามแยก ประมาณโลที่หกกว่า คนมาเชียร์ ชอบจัง เมือง ไปด้วยกัน ฮะ
ไปต่อ
ประมาณโลที่เก้า โอ้โหเนิน กำลังจะโลที่สิบ จิตใจ ลงไปเวิร์กหนึ่งแล้วก็ไต่ขึ้นต่อ เอาติดสายก่อนสายเดินต่อ นี่คือนวัตกรรมกัน คนไม่ได้วิ่งเขาก็มีสิทธิ์ใช้ถนนเหมือนกันครับ เจอโป่งแล้ว เจอโป่งแล้ว ไม่รู้เห็นไหมโป่งสี่ชั่วโมงนะอยู่ข้างหลัง แรงขึ้นไหม ครู ไม่เพลินนะ เลย water station อีก ต้นขาด้านขวานิดๆนะ ลืมแวะ water station ยุ่งเลย กิโลเมตรที่ยี่สิบแล้ว จะกลับไปที่แม่น้ำคาโมกาวะ เตรียม ตัว ลุยทางเลียบแม่น้ำ จบ รูท
頑張って。
ขอเดินก่อน
ランナーの皆さん頑張ってください。ゴールはもう少しです。さあ最初は。
อีกสองร้อย
最後最後最後、行こう。
ひまわり、ひまわりを
花が咲いてる。
咲いてる、花も咲いてる。
最後、ラストラスト行こう。はい、いきますよ、いきますよ。
いいよ、いい顔してるよ。
皆さんいい表情いただいてる、いただいてる、行こう行こう。さあ、その前行こう。スーパーマン、スーパーマン、スーパーマン。いいよ、最後、はい、いいよ、いいよ、行こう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 。
オッケー。
さあ、みんな。
はい、あるから後ろからだんだん来ますのでよろしく。はい、お疲れ様でした。
โอ้
お疲れ様。